เอาละทุกคน มาต่อกับการรีหาตัวละคร shiny อีกครั้งหนึ่ง ไป ขออนุญาตเปิดแชทเลย แล้วก็รีรัวๆ สามพันฟอง ดูดิว่าจะได้ secret หรือเปล่า มาละหนึ่ง มาละสอง มาแล้วสองตัวติดติดกันนะครับ รวมกันเป็นสี่ตัว โอ้โห ระดับตำนานแต่ขอเป็น shiny ไม่ได้หรือ มาอีกตัวที่ห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวที่หกละ ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดครับ ตัวที่เก้า ตำนานตัวที่สิบ ตัวที่สิบเอ็ด โอ้ กระเป๋าเต็ม โอ้โหโห <laughs> เซลหมด ต้องขายอ่ะ โอ้โห เกลือแล้วเกลืออีก นี่เก็บไว้ตัวหนึ่ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสามแสน ไป โอ้ยลื่นๆอ่ะ เอ้ยกดล็อกไปก่อนนะกันนะ โอเค สุ่มต่อ ตัวที่สิบสอง เฮ้ย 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 ในที่สุด ในที่สุด เฮ้ย ล็อกไปก่อนเลย โอ้โห จนกว่าจะมา โอ้โห ไป พอใจละ พอใจละ ยังไม่หายตื่นเต้นเลยอะ ตัวที่สิบสาม ตัวที่สิบสี่ ตัวที่สิบห้า ตัวที่สิบหก แต่ยังไม่ได้ใช้นี่เลยนะ ดูดิ หายากมากอะ สิบเจ็ดมา สิบแปดมา สิบเก้ามา ยี่สิบมา สองตัวติดต่อกันอะอ่ะเป็นไง ยี่สิบสองเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด เยอะเกินเลยนี่นับไม่หมด นับไม่ไหว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สองตัวติดต่อกัน อยากเห็นสามตัวติดต่อกันอะทำไงอะยี่สิบเก้า อยากจะบอกว่ายี่สิบเก้าตัวนี้ไม่มีใช้นี่เลยนะ ตัวที่สามสิบ ตัวที่สามสิบเอ็ด ตัวที่สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด โอ้อยากได้ใช้นี่ ระดับตำนานอะขอได้ไหม สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบตัวละยังไม่ได้ใช้นี่เลย อันนี้คือแบบยังไม่รวมกับกระเป๋าเดิมนะที่มีเก้าสิบตัว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดดิ สี่สิบเก้า หาสิบ หาเอ็ด หาสอง หาสาม หาสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด secret ตัวที่สอง เอาว่า ถือว่าได้เรื่องนะ เอาวะ ไปกันต่อ อีกสิบเก้าครั้ง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด รอบสุดท้ายไป หกสิบสอง สรุป หนึ่งไม่ใช่สิ สามพันฟอง ได้ ตัวตำนานมา หกสิบสองตัวแล้วก็ รอบแรกอีก ไม่รู้เท่าไหร่จะต้องไปดู แล้วก็ได้ secret มาสองตัว ก็ถือว่าโอเคนะ คุ้มอ่ะแบบคุ้มเลยอ่ะ <laughs> อย่าลืม Makngai กันด้วยล่ะ ไปละ